The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องช่วงนี้ไปติดตามรับชมอาถรรพ์คลองลำซอและซากเรือโบราณอายุกว่าร้อยปีรวมถึงเหตุการณ์ลึกลับที่ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องโหยหวนมาจากกลางลำคลองยามค่ำคืนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาฝูงชนมากมายหลั่งไหลสู่วัดโพสีจังหวัดนครราชสีมาเพื่อบุกพิสูจน์อาถรรพ์คลองลำซอกับเรือโบราณอายุยาวนานกว่าร้อยปีที่เชื่อว่าเป็นที่มาของเสียงลั่นใต้ลำคลอง ความฝันลึกลับใต้ลำน้ำเสียงโหยหวนและเงาร่างหญิงชรา พร้อมทั้งภาพถ่ายหญิงตั้งครรภ์ปริศนาที่ลอยอยู่เหนือลำเรือ เราตัดสินใจส่งทีมงานเดินทางมายังวัดโพสีหรือวัดบ้านดูอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเพื่อไขปริศนาปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้น เรือโดยสารโบราณทำจากไม้ตะเคียนและไม้ประดู่ขนาดความยาวประมาณสิบเมตรลำนี้เชื่อว่าเป็นที่มาของความลึกลับที่เกิดขึ้น เดิมทีเรือลำนี้นอนนิ่งอยู่ใต้ผืนน้ำคลองลำซอ จนกระทั่งมาถึงค่ำคืนหนึ่ง ค่ำคืนที่หลวงปู่ทองสุขมาเข้าฝันภิกษุสงฆ์ภายในวัด
ก็เหตุการณ์ก็ก็เกิดขึ้นที่ว่า มามาพักที่กุฏินี่แหละ ก็ได้ฝันเห็นหลวงปู่ทองสุขยโสธโล อ่าแกมาเข้าฝันว่า ชี้มาหาทางอาตมาเนี่ย ถึงสามคืน ก็ก็ไม่เข้าใจความหมายตรงนั้น หลังจากสามคืนนั้นอพอเช้ามาของบ่ายๆ ตัวอาตมาเนี่ยได้ไปนอนเล่นที่ใต้พิพิธภัณฑ์ตรงที่ทำใหม่เนี่ยก็ได้ฝันเกี่ยวกับ แม่ยานางของเรือลำเนี้ยว่าอยากขึ้น อยากขึ้นแต่ว่าคือว่าอยู่ลึกอะไรประมาณเนี้ย
ฉันจมน้ำอยู่ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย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  ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
คือว่าเราก็สงสัยว่าคืออะไรหรือเป็นพูดผีปีศาจหรือเปล่า เขาก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็บอกว่าถ้าถ้าจะเอาขึ้นเนี่ย จะต้องไปหาพระเดชพระคุณหลวงปู่อุดมวัดป่าเวฬุวันก่อน ถึงจะเอาขึ้นได้ เขาก็เลยทำให้ให้เห็นเป็นรูปลักษณะว่าเป็นเรือ มีปากมั่งอ่าแล้วก็มี ลักษณะของเรือเป็นยาวๆอ่า แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเรือชนิดไหน คืออาตมาก็ ยังสงสัยอยู่ว่ามีจริงไหมเรือลำเนี้ยโยมพ่อก็บอกว่ามีคือเคยเคยมีคนใช้โยมคนเฒ่าคนแก่หลายๆคนเขาก็ให้เสียงเดียวกันว่า เรือลำเนี้ยมีจริงแล้วเคยเคยใช้จริง แต่ว่าคือว่าจมจมหายไปนานแล้วผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่ามีมีจริงอ่าเขาได้คุยกัน สองสาม วันก็ว่าจะเอาเรือขึ้นแต่ก็ยังไม่แน่ไม่แน่ใจว่าอยู่จุดไหน
พอฮู้ว่าเพิ่นอยากขึ้นจังซี่ ก็พากันขนหัวลุกกันเบิดบ้านเลยนะเว้าถึงแม่ตะเคียนจังซี่จะขนหัวลุกกันเบิดบ้านเลย
ในคืนวันที่สิบห้าตัวอาตมาก็เลยเอ่อขออธิษฐานกับครูบาอาจารย์ที่อาตมาได้ เ, เรียนมาได้นับถือมา ก็ลองลองอนั่งวิปัสสนาดู ก็ปรากฏว่ามีเรืออยู่จริงบริเวณช่วงช่วงกอไผ่เนี่ยแต่ไม่ระบุ ไม่ระบุว่าเป็นจุดใดจุดหนึ่ง ก็เลยบอกกับญาติโยมว่าเรืออยู่บริเวณนี้นะ ก็เลยมีการ ทำการปรึกษากันประชุมกัน ได้เลิกได้วันที่ก็คือวันที่สิบเก้าพฤษภา ทำพิธีบวงสรวงตอนเช้าทำพิธีบวงสรวง มีโยมที่เขาอาสามาช่วยว่าอยากจะนำเรือขึ้นอืมเขาก็มาช่วยช่วย
เช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ฝูงชนแห่งความศรัทธาจำนวนมากต่างหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อพิสูจน์เรืออาถรรพ์แห่งคลองลำซอ แม้ไม่รู้ว่าเรือปริศนาจมอยู่ใต้คลองลำซอบริเวณใด แต่ทุกคนก็พยายามช่วยกันค้นหากันอย่างเต็มที่ จนกระทั่งมีเสียงลึกลับบางอย่างดังขึ้น
อยู่ดีๆดินกับลั่นเปี้ยเลยน่ะลั่นเปี้ย เลือกอะหูว่าเรืออยู่ใต้ท้องนี่แหละแต่ว่าเอาบ่ทันคนที่มาสูบน้ำกะวิ่งหนีกัน วิ่งหนีกัน
ก็วันที่สิบเก้าก็ยังยังไม่ประสบความสำเร็จก็ยืดยาวมาถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
เช้าวันที่สามของการค้นหาเรือโบราณ ทีมค้นหาและชาวบ้านต่างไม่ลดละความพยายามและช่วยกันค้นหาเรืออย่างต่อเนื่อง
คุณน่ะมันไหลลงมาเลย อ๋อขี้ดินแข็งๆลงหันเนาะ
ไอ้คุณไหลมันเป็นยังไงครับพี่มันไหลมันจะมีปัญหาพี่มันจะทำอย่างที่เขาอย่าง
เด้โอ้ทั้งนี้นะ
เออ แล้วแล้ว
ที่สุดของความพยายามด้วยหัวใจแห่งความศรัทธา ค่ำคืนของการค้นหาวันที่สามเรือโบราณใต้คลองลำซอก็ปรากฏสู่สายตาผู้คนนับร้อยที่อยู่รายรอบริมคลอง เรือนั่งโดยสารโบราณยาวประมาณสิบเมตรทำจากไม้ตะเคียนและไม้ประดู่ที่ค้นพบใต้คลองลำซอ ถูกนำมาไว้ที่วัดโพสีหรือวัดบ้านดู่ และได้นำผู้คนมากมายหลั่งไหลมาที่วัดแห่งนี้บางคนมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่ามีการค้นพบเรือโบราณจริงหรือไม่ ในขณะที่ใครหลายคนต่างเดินทางมาเพื่อขอโชคลาภวาสนาตามความเชื่อถือศรัทธาของตนเอง
เขาขอแล้วเขาโทรโทรศัพท์ถ่ายจะขึ้นกับกล้องหน้าจอโทรศัพท์เขาเลยใครมีโชคอ่ะเขาจะได้สามตัวตรงๆเลยก็ได้เยอะได้ได้เยอะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้เยอะส่วนมากได้เยอะกันมากเลยพอถูกสามงวดติดต่อกันเขาก็มาลำเขาก็เอากองยาวเอาดนตรีมาแห่ลำถวายซื้อของซื้อเสื้อผ้ามามาถวายท่านเขาจะมาขอกับแม่ตะเคียนแล้วก็แม่ประดูแล้วก็จะเห็นอยู่ในลำเรือในเรือแม่ประดูเลยเขาไปซื้อเอา
เหตุการณ์การขุดพบซากเรือโบราณในครั้งนี้ใครที่จะเป็นเจ้าของเรือช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
Miracle Wall Wallpaper เสริมสิริมงคล โดยอาจารย์ไว้เปิดดวง พระพิฆเนศปางประทานพร พระพิฆเนศปางดดุเศษ องค์เทพแห่งความสำเร็จเสริมครบทุกด้าน สุดพิเศษอาจารย์ไว้จัดทำให้ต่อคนต่อวอลเปเปอร์โดยในวอลเปเปอร์จะสลักชื่อนามสกุล พร้อมด้วยชุดตัวเลขมงคลที่ดูจากวันเดือนปีเกิดของท่าน ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่มีค่าจัดส่ง สนใจติดต่อทาง inbox เพจ Miracle Channel ที วี
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง